สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 เกม MMORPG แนวจอมยุทธที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้จะเป็นการไกด์การใช้หยกในเกมกันนะครับ เพื่อทำให้ตัวละครเนี่ยเติบโตที่สุด แล้วก็บอกแหล่งในการหาหยกด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ใครที่สนใจเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ มาพูดถึงวิธีการได้รับหยกในเกมนี้กันก่อนละกันนะครับ โดยแน่นอนครับการหาหยกในเกมนี้เอาแบบง่ายสุดเลยก็คือการเติมเงินนั่นเอง จะมีแพ็ค3แพ็คให้เติมผ่านตัวเกมเลยนะครับ ก็คือ 360 หยก 149 บาท 1,280 หยก 639 บาท แล้วก็ 6,480 หยก 2,990 บาทนะครับ ถ้าดูจากแพ็คราคาสูงสุดในเกมนี้นะครับ 1 บาทจะได้ประมาณ 2.1 หยก แต่หากใครอยากคุ้มกว่านี้นะครับ ก็สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ได้ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ exptopup.online นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เติมทางการของตัวเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็ล็อกอินเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือกตัวละครให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูแพ็คหยกกัน ถ้าเทียบราคาใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเช่นแพ็ค 2,490 บาทเนี่ย จะได้หยกเยอะกว่าแพ็ค 2,990 บาทด้วยนะครับ ก็คือได้มาประมาณ 7,000 หยก แถมมีทองเป็นโบนัสมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เฉลี่ยแล้วประมาณ 1 บาทเนี่ยได้ 2.8 หยกนะครับ อีกหนึ่งวิธีในการหาหยกก็คือเดลจากเพื่อนเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ตัวละครทั้งคู่ต้องเวล 26 ขึ้นไปก่อนนะครับ วิธีการก็คือให้เรากดแลกเปลี่ยนกับตัวละครที่เราต้องการเดลนะครับ อีกฝ่ายก็จะมีไอคอนแลกเปลี่ยนขึ้นมาที่หน้าจอ เมื่อเข้าสู่หน้าต่างแลกเปลี่ยนก็เลือกจำนวนหยกในการเดลได้เลยนะครับ ซึ่งการเดลหยกโดยตรงในเกมนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ก็คือเดลไป 100 ก็ได้ 100 เลย สมมติว่าผมจะเดลหยกให้ฝ่ายตรงข้ามจำนวน 10 หยกนะครับ ก็กดแลกเปลี่ยนยืนยันไป ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องกดแลกเปลี่ยนกลับมานะครับ เพื่อทำการยืนยันการแลกเปลี่ยน เพียงเท่านี้ก็สามารถเดลหยกระหว่างผู้เล่นในเกมได้แล้วนะครับ หัวข้อต่อมาเรามาดูกันนะครับว่าหยกเนี่ยควรซื้ออะไรบ้างเพื่อให้ตัวละครเนี่ยเติบโตที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วการซื้อพวกของอีเวนต์กิจกรรมจำกัดเวลานี่นะครับก็คุ้มเหมือนกัน อย่างเช่นการซื้อลูกเต๋าแล้วก็ไปทอยในกิจสวนสนุกเนี่ยก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องเทียบเป็นรายกิจกรรมไปนะครับ หนึ่งอย่างที่สามารถซื้อได้ตลอดแล้วก็ค่อนข้างคุ้มก็คือหินแห่งพรนะครับ ราคาอยู่ที่ 30 หยก โดยหินแห่งพรจะกดได้แค่ 16 ชิ้นต่อวันนะครับ เมื่อกด 1 ชิ้นมันจะมี buff ขึ้นมา 30 นาที เมื่อเราฟาร์ม monster ตอนเปิดหินแห่งพรอยู่นะครับ จะมีโอกาส drop ถุงโชคดี elite ซึ่งเมื่อเปิดถุงโชค elite แล้วเนี่ยจะมีโอกาสได้ของอัปเกรดตัวละครมากมายเลยนะครับ วิธีการใช้หินแห่งพรก็คือกดที่หน้าฝึกฝนด้านบนนะครับ แล้วก็กดใช้ที่เมนูด้านขวา เมื่อกดใช้จะมีเวลาเด้งขึ้นมาแล้วก็นับถอยหลัง 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอฟาร์มครบ 30 นาทีแล้วเนี่ยจะได้ถุงแดงมาทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาหินแห่งพรแล้วนะครับ ปรากฏว่าผมได้ถุงแดงมาทั้งหมด 10 ชิ้น เดี๋ยวลองเปิดให้ดูครับว่าได้ของอัปเกรดตัวละครอะไรบ้าง จะเห็นว่ามีทั้งไอเทมที่เอาไว้อัพยศนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์สวมใส่ด้วย แล้วก็ได้คริสตัลเขียวจำนวนมากเลยครับ เอาไว้ตีบวกอุปกรณ์ โดยหากใครตีบวกขั้นสูงๆแล้วเนี่ย ตัวคริสตัลเขียวเดี๋ยวมันแปลงเป็นสีฟ้าให้เองนะครับ ส่วนคำสั่งร้อยลี้ที่ drop มาจากถุงแดงเนี่ยก็สามารถรวบรวมแล้วก็เอามาอัพยศได้ด้วย ซึ่งก็จะได้พลังต่อสู้แล้วก็ได้ค่า status เพิ่มเติมด้วย ไอเทมที่ 2 ที่น่าซื้อในร้านค้าหยกก็คือตัวกุญแจ TNG เป็นกุญแจสีเขียวๆนะครับราคาอยู่ที่ 30 หยก เป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้ในการเปิดกล่อง TNG ครับเป็นกล่องสีเขียวๆซึ่งมันจะได้การันตีทองมาด้วย ทีนี้สังเกตที่ร้านค้าจะเห็นว่าถ้าเกิดใช้หยกซื้อทองโดยตรงเนี่ยก็คือ 10 หยกได้ 10 ทอง เดี๋ยวเรามาเทียบกันว่าซื้อกุญแจ TNG หรือว่าซื้อทองโดยตรงเนี่ยอันไหนจะคุ้มกว่า เราลองมาใช้กุญแจเปิดกล่อง TNG กันนะครับกล่อง TNG จะเป็นกล่องสีเขียวๆนะครับสามารถหาได้จากการลง dungeon เป็นหลักเช่นเหมืองโฮลูหอพันกลหรือว่าได้รับหลงเฉวียน เห็นว่ามีบอกอยู่ว่าเมื่อใช้กุญแจเปิดกล่องนี้แล้วนะครับจะการันตีได้ทองขั้นต่ำ90 ทองและมีโอกาสได้หินวิญญาณแบบสุ่มระดับ 2 ที่เป็นสีเขียวด้วยนะครับ เห็นว่าในรอบนี้ผมได้มา119 ทองนะครับซึ่งคุ้มกว่าในการเอาหยกเนี่ยไปซื้อทองโดยตรงนะฮะ แถมได้ลุ้นหินวิญญาณระดับ 2 ด้วยนะครับเอามาใช้เองหรือว่าเอาไปขายก็ได้ ถ้าเอาหยกไปซื้อทองโดยตรงเนี่ยจะเห็นว่า 10 หยกได้ 10 ชิ้นแต่ถ้าเกิดซื้อกุญแจไปเปิดกล่องจะได้การันตีขั้นต่ำ90 ทองแน่นอนนะครับยังไงก็คุ้มกว่า เดี๋ยวผมลองซื้ออีกสักดอกแล้วก็มาลองกดให้ดูนะครับ เห็นว่ารอบนี้ได้ 96 ทองนะครับยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 90 ต่อมาไอเทมที่ 3 ที่น่าซื้อในร้านค้าหยกก็คือคัมภีร์เคล็ดวิชา ราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยอยู่ที่ 300 หยก แล้วก็ซื้อได้แค่ 100 ชิ้นต่อสัปดาห์เท่านั้น และการเปิดใช้งานคัมภีร์เคล็ดวิชาต้องซื้อโคนหยกด้วยนะครับก็ซื้อได้ในร้านค้าหยกนี่แหละครับราคาของโคนหยกที่ใช้ในการเปิดคัมภีร์เคล็ดวิชาอยู่ที่ 30 หยกนะครับ รวมแล้วกด 1 ครั้งนี้ก็เสียประมาณ 330 หยก เดี๋ยวเราลองใช้โคนหยกแล้วก็มาเปิดคัมภีร์เคล็ดวิชากันนะครับ ไอเทมที่ได้จะเป็นยาตื่นรู้ปรมาจารย์นะครับโดยไอเทมชนิดนี้จะเอาไว้ใช้ในระบบตำราลับ แต่กว่าจะได้ใช้ไอเทมนี้นะครับต้องทำตำราลับ3เล่มเนี่ยให้มีพลัง 6,000 ขึ้นไปก่อนนะครับ และเมื่อตำราลับทั้ง3เล่มเนี่ยพลัง 6,000 ขึ้นไปเนี่ยก็จะใช้ไอเทมอันนี้ได้นะครับเพื่อทำการสุ่มค่า status เพิ่มเติมซึ่งการสุ่ม status เนี่ยมันจะไม่ลดลงนะครับมันจะได้แค่เท่าเดิมหรือว่าเพิ่มขึ้นเท่านั้นก็เลยเป็นไอเทมที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเติบโตแน่นอนหรือว่าแย่สุดก็คือเท่าเดิมนะฮะ แต่ทางนี้ราคาของไอเทมชิ้นนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ300หยกเลยแถมต้องซื้อโคนหยกมาเปิดด้วยก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะครับ ต่อมาไอเทมที่ 4 ที่น่าซื้อในร้านค้าหยกก็คือยา8ล้ำเลิศรูปไอคอนไอเทมจะคล้ายกับซาลาเปาทอดนะครับราคาในการซื้อยา8ล้ำเลิศนี่อยู่ที่50หยกสามารถซื้อได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับโดยตัวยา8ล้ำเลิศนี่นะครับจะเอาไว้ใช้ในระบบรากฐานกระดูกเพื่ออัพแต้มฝึกฝนต่างๆนะครับ เมื่อเข้ามาในระบบรากฐานกระดูกจะมี 3 การฝึกฝนที่เราสามารถอัพได้ก็คือพลังเส้นลมปราณแล้วก็สภาพร่างกาย ซึ่งการอัพ skill เหล่านี้จะต้องใช้ยา8ล้ำเลิศในการอัพนะครับการอัพพลังจะได้ stat เพิ่มเติมก็คือชำนาญโจมตีธาตุดินและก็โจมตีธาตุน้ำการอัพเส้นลมปราณจะได้ต้านทาน critical โจมตีธาตุน้ำและก็ต้านทานธาตุไฟ แล้วก็การอัพสภาพร่างกายจะได้พลังกายแล้วก็ละเว้น damage critical โดยวิธีการอัพ skill เหล่านี้เราต้องไปอัพรากฐานกระดูกก่อนนะครับโดยเข้าไปที่แท็บเมนูด้านซ้ายที่ชื่อว่าระดับรากฐานกระดูกโดยการอัพรากฐานกระดูกจะต้องใช้ไอเทมกระจายสลานลม4สมุดนะครับซึ่งสามารถซื้อได้โดยการใช้ทองในเกม เมื่อเราอัพรากฐานกระดูกจนขึ้นเลเวลถัดไปนะครับก็จะอัพตัวของ skill ฝึกฝนต่างๆได้ ส่วนเจ้าตัวยา8ล้ำเลิศนี่นะครับจะเอาไว้ใช้ในการเพิ่มเพดานแต้มฝึกฝนนะครับดูที่บริเวณด้านขวาบนจะได้ทั้งแต้มแล้วก็เพดานแต้มฝึกฝนที่มากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วจริงๆนะครับก็สามารถเอิร์นหยกด้วยการใช้ระบบเดลอย่างที่บอกไปได้นะครับแต่แน่นอนว่าการตั้งราคาขายเนี่ยก็ต้องให้มันคุ้มกว่าการซื้อจากตัวเกมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราซื้อหยกผ่านเว็บไซต์ราคาแพ็คสูงสุดเนี่ยนะครับ1บาทเราจะได้ประมาณ 2.94 หยกนะครับถ้าเราขายกันเองก็ต้องตั้งราคาประมาณ1บาท3หยกขึ้นไปนะครับเพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มกว่า แต่ทั้งนี้นะครับการซื้อขายหยกระหว่างผู้เล่นด้วยกันเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับก่อนซื้อขายอะไรก็ตามควรเช็คประวัติจากเว็บไซต์ Blacklist Seller ก่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่โอนเงินนะครับควรเช็คข้อมูลบัญชีให้เรียบร้อยก่อนว่าชื่อนามสกุลนี้ติด Blacklist Seller หรือเปล่านะครับเสียเวลาแค่แป๊บเดียวนะครับแค่ก๊อปชื่อนามสกุลแล้วก็ไป search ใน Blacklist Seller และคลิปนี้ก็เป็นไกด์การใช้หยกให้คุ้มค่าในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3ออนไลน์นะครับใครที่สนใจเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ